คณะผู้บริหารคณะครูอาจารย์นักเรียนของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์หรือวังชมพูวิทยาคมได้ร่วมงานแห่เทียนจำพรรษาที่เทศบาลตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจัดขึ้นโดยมีนายเสรีหอมเกษรนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีโดยในงานนักเรียนได้แต่งชุดไทยพื้นบ้านเป็นชุดประจำท้องถิ่นเดินแห่เทียนรอบตลาดวังชมพูและนอกจากนี้ยังได้มีการชุดการแสดงรำฟ้อนให้ประธานและประชาชนได้ร่วมรับชมจากนั้นดร.นันทพัฒน์บุญยอดรักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูนำนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ร่วมถวายเทียนพรรษาที่วัดช้างเผือกตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสืบต่อไป